สวัสดีค่ะส้มโอ CEO Seko Clinic นะคะ วันนี้เราพาคุณแม่มาทำสวยกันเลยค่ะ
ก็วันนี้คุณแม่ชื่อแม่บุ๋มนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องส้มโอนะคะ วันนี้คุณแม่มามาให้น้องแนะแนะนำในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องกรอบหน้านะคะ ก็ริ้วรอยต่างๆของคุณแม่
แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อยากบอกเลยห้าสิบห้าแล้ว
<laughs> อ่ะดูหน้าสาวอ่ะห้าสิบห้านะคะทุกคน ปัญหาที่แม่กังวลอ่ะจะเป็นกรอบหน้าใช่ไหมแม่
ใช่
กรอบหน้าที่หย่อนคล้อย
ใช่
แล้วก็ริ้วรอยที่แม่กังวลที่แม่บอกมานะคะ
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะให้คุณหมอทิสตันดูแลใบหน้าของแม่ของส้มโอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอทิสตันนะคะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ เอ่อบุ๋มค่ะ
ค่ะวันนี้มีเอ่อกังวลตรงจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ
ถ้ากังวลเยอะก็จะเป็นช่วงนี้ เออแล้วก็เอ่อตีนกา
อ๋อ เรื่องริ้วรอยใช่ไหมคะโอเคค่ะถ้าบริเวณตรงแก้มอันเนี้ยค่ะก็คือแนะนำอาจจะทำเป็นพวกร้อยไหมยกกระชับอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้เคยร้อยไหมมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
โอเคก็มานานแล้วหรือยังนะคะ
สองปีได้
สองปีแล้วเนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้หมอจะลองร้อยอาจจะเข้าตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงให้ตรงกระเป๋าแก้มตรงนี้ยกขึ้นเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวขอดูริ้วรอยนิดนึงนะคะขออนุญาตนะลองเลิกคิ้วให้หมอนิดนึงนะคะโอเคขมวดคิ้วค่ะ โอเคแล้วก็ลองยิ้มหยีตานะคะโอเคด้านบนน่าจะใช้ประมาณห้าสิบยูนะคะแล้วก็ถ้าเก็บตรงกรามตรงนี้ลองตัดกรามให้หมอนิดนึงนะคะตัดแน่นๆเลยโอเคได้คลายได้ค่ะ ถ้าเหมาทั่วหน้าไปเอาไปร้อยยูเลยก็ได้นะคะคุณแม่
ได้ค่ะ
ใช่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหมอก็เก็บตรงคอด้วยใช่ไหมอยากให้คอตึงๆเนาะ เดี๋ยวหมอจะอิงคอตรงนี้เนาะโอเคประมาณนี้ให้นิดนึง
ค่ะ
โอเค เริ่มชาแล้วนะ ก็วันนี้สำหรับริ้วรอยนะคะก็จะเลือกใช้เป็นตัวโบท็อกซ์แบรนด์เกาหลีนะคะตัวนาโบตะค่ะก็จากการประเมินรูปหน้าแล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เหมาๆไปเลยค่ะร้อยยูแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บพวก กรามแล้วก็ลิฟต์กรอบหน้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะก็ร้อยไหมอะค่ะก็คืองดนวดคลึงบริเวณใบหน้านะคะแล้วก็งดดื่มพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เอ่อดื่มน้ำเยอะๆค่ะส่วนโบท็อกซ์อะค่ะก็งดนอนราบประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะแล้วก็อาจจะมีรอยแดงเอ่อรอยเข็มได้นะคะเดี๋ยวประมาณสี่ชั่วโมงอาจจะหายไปนะคะแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆอันนี้จะเริ่มเห็นผลที่วันที่สามเนาะแล้วก็เต็มที่ที่สองสัปดาห์ค่ะดื่มน้ำเยอะๆได้เลยใช่แล้วก็งดพวกออกแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย โอเควันนี้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่หลังทำ
ก็รู้สึกไม่ไม่เจ็บเลยนะคะตั้งแต่ตอนฉีดยาคุณหมอมือเบา แล้วก็ดูแลดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าหลังทำปุ๊บอะมันจะยกขึ้นเลยจากที่คุณหมอให้ดูนะคะตั้งแต่ครั้งแรก
อ่า อ่าฮะ
และครั้งที่สองเนี่ยมาเปรียบเทียบกันก็ถือว่า คุณหมอฝีมือดีเลยแล้วก็มือเบาลองมาทำดูนะคะ
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ